เครื่องหมายบวกคืออะไรสำหรับประกันนะคะที่มีตัวบวกอยู่ข้างหลัง เช่น สอง บวกหรือ สาม บวกค่ะ เราเรียกว่าเป็นประกันแบบเฉพาะภัย เมื่อเกิดเหตุนะคะ รถชนรถและสามารถแจ้งคู่กรณีได้เนี่ยประกันแบบที่มีตัวบวกข้างหลังค่ะ จะซ่อมรถของเราด้วยไม่ว่าเราจะถูกหรือผิดก็ตาม และซ่อมรถให้คู่กรณีด้วยในเหตุที่เราเป็นฝ่ายผิดซ่อมให้เท่าไหร่นะคะ ก็จะซ่อมให้ตามทุนที่เราเลือกซื้อ เช่น ถ้าเราเลือกซื้อที่ทุนประกัน หนึ่งแสน บริษัทประกันก็จะซ่อมรถของเราให้กลับคืนสู่สภาพเดิมสูงสุดที่ หนึ่งแสน บาท ถ้าเลือกที่ สองแสน ก็จะซ่อมให้สูงสุดที่ สองแสน บาทค่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เลือกซื้อประกันที่เป็นแบบราคาประหยัด เช่น สอง เฉยๆ หรือว่า สาม เฉยๆ นะคะ เมื่อเกิดเหตุขึ้นมาค่ะ บริษัทประกันจะไม่ได้ให้ความคุ้มครองในส่วนของตัวรถของเราค่ะ ถ้าเราผิดนะคะ เราต้องซ่อมรถของเราเอง ส่วนถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายถูก ก็ให้เราเนี่ยไปเรียกร้องจากทางฝ่ายผิดนะคะ ให้มาซ่อมรถให้กับเรา ดังนั้นนะคะเมื่อเพื่อนๆต้องการที่จะเลือกซื้อประกันนะคะ ขอให้สังเกตให้ดีว่าประกันที่เราเลือกซื้อนั้นเป็นแบบที่มีบวก แบบที่เราต้องการที่จะให้ซ่อมรถเราด้วย หรือแบบที่ไม่มีบวก เพื่อที่เวลาเกิดเหตุขึ้นมานะคะ จะได้รู้ว่ารถเรามีความคุ้มครองยังไง สำหรับวันนี้ค่ะครูเอ๋มีประกันชั้น สาม ราคาพิเศษมาแนะนำให้เพื่อนๆค่ะสำหรับรถเก๋งนะคะ เบี้ยประกันเพียงปีละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รถกระบะปีละ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ให้ความคุ้มครองนะคะ ในเหตุที่เราเป็นฝ่ายผิด ถ้าเกิดว่ามีคนเสียชีวิตหรือบาดเจ็บนะคะ ประกันเข้าไปช่วยเยียวยาคู่กรณีให้สูงสุดถึงคนละ ห้าแสน บาท และทรัพย์สินของคู่กรณีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ บ้านเรือน หรืออื่นๆนะคะ มีวงเงินที่จะเข้าไปช่วยจ่ายชดใช้สูงถึง หนึ่งล้านบาท มีไว้อุ่นใจกว่านะคะ สนใจติดต่อครูเอ๋วัชราวลี ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล